วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานประกอบพิธีอัญเชิญ องค์อมรินทร์ท้าวสักกะเทวราช หรือองค์พระอินทร์ ผู้ประทานเสาอินทขีล หรือเสาหลักเมืองเชียงใหม่ ขึ้นประดิษฐาน หน้าหอพระอินทร์ ซึ่งคณะสงฆ์และคณะผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมกันสร้างขึ้นไว้ภายในวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้เป็นที่ประทับขององค์พระอินทร์ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งนับเป็นมงคลครั้งประวัติศาสตร์กับตำนานเสาอินทขีล เสาหลักเมืองเชียงใหม่ในรอบ สองร้อยยี่สิบสอง ปี โดยมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ในการนี้ได้มีการประกอบพิธีบวงสรวง และการฟ้อนบูชาบารมีเสาอินทขีล พระอินทร์และบูรพกษัตริย์ของเมืองเชียงใหม่จากนักเรียนโรงเรียนเมตตาศึกษาในพระราชูปถัมภ์ ก่อนที่ทำการเคลื่อนย้ายองค์พระอินทร์จากมณฑลพิธีใต้ต้นยางนา ซึ่งเป็นจดหมายเหตุของเสาอินทขีลเข้าสู่หอพระอินทร์และตั้งประดิษฐานบนหลังช้างสามเศียร ทั้งนี้เชื่อว่าพระอินทร์จะนำความร่มเย็นเป็นสุขและความอุดมสมบูรณ์มาให้แก่ประชาชนและเมืองเชียงใหม่ จรัญชัยวงศ์รายงาน